วันนี้นะคะการเนี่ยก็จะพามาสอนวิธีการ เล่นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น first time ของการเลยนะที่แบบเออจะได้รู้ว่าอุปกรณ์พวกแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเล่นยังไงเดี๋ยวนะมันมีการอัปเดตใหม่เรามี normal แล้วก็ ice snow map เอา ice snow map ดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปยังตู้อันแรกเลยดีกว่า โอ้ยเวลาใกล้ทันไหมเนี่ยเอ๊ะ ตายละ ทุกคน เอาบ้านใกล้ๆก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ฉันเพิ่งเข้ามามาดูถึงประสิทธิภาพของตาข่ายกันนะทุกคน คลิปเก่าๆกันก็อาจจะเคยได้ทำแบบได้เล่นไปแล้วแหละว่าเออมันเล่นยังไงนะ อันนี้เจาะจงจะเป็นบ้านฉันบ้านแรกเลยใช่ไหม ว่าฉันตายเหรอ <laughs> โอเค บายบาย มาต่อที่ตาที่สองนะคะ เราก็จะสตาร์ทเกมโดยที่เลือก Ice Snow Map เออเราจะไปห้องที่เรายังไม่เคยดีกว่า เออ นี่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  ห้องเล็กสุดเหรอ นี่ไม่อยากจะเสี่ยงเลยอะ เอาห้องห้องนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เกี่ยวกับคลื่นปะ ฉันก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไปเลย อัปเก็บประตูก่อนเนาะ ทำไมมันจ้องแต่บ้านฉันบ้านแรกเลยวะ นั่นใช้ตัวผู้หญิงมั่งดีกว่านะ ขอไปบ้านที่ โอ้ นี่นี่นี่เครื่องปั่นนี่ ที่ว่ามีคนเคยคอมเมนต์ว่ามันช่วยให้ ปืนมันเร็วขึ้นใช่ไหม เราจะมาดูว่ามันจะช่วยได้จริงๆไหม เราจะวางปืนไปข้างหน้านี้แล้วกันนะทุกคน เพื่อจะช่วยได้ ต่อไปเราจะอัพประตูกัน ประตูเป็นสามสอง อันนี้ก็เราจะแบบใจจดใจจ่อเลยว่าจะต้องอัพให้ได้ โอ้อีกนิดเดียวก็จะตายแล้วอ่ะ วู้ บอกตัวผู้ชายต่อ ขอหาบ้านที่มีอุปกรณ์ที่แบบ แตกต่างจากเดิมนิดนึงเนาะ เฮ้ย มีอันกันผีด้วย bro เอ้ย เอ้ย นี่มันห้อง <laughs> ห้องที่เล็กที่สุดนี่หว่า จะรอดปะวะเนี่ย ต้องรอดเด็ ต้องลองดู ต้องลองดู ตามที่เราอยู่ในห้องห้องเนี่ย ครั้งแรกเลย คิดว่าจะรอดไหมอ่ะ ฉันกลัวว่าฉันไม่รอดจริงๆ เอารอด เอาประตูก่อนแล้วกัน ประตูต้องแข็งแรงเนาะ รอดว่ะ ขอบคุณนะเพื่อน โอเค มาต่อที่น้อง เอ่อ น้องคุณยาย มันเรียกว่าน้องคุณยายเหรอวะ ตัวไหนอีกนะที่ฉันไม่เคยเข้าเลยอะแบบ น่าจะเป็นที่ เอ่อ น้องหมาที่มันมีแบบ หัวนั่นปะ ฉันไม่เคยเข้าน้องหมาแบบที่มีหัวอย่างนั้นเลย อืม นี่ทำให้ประตูมันเย็นขึ้น ฉันเคยทำแล้ว เฮ้ย ตายแล้วอะ เอาไงดีวะ เอาห้องห้องนี้ก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะไม่รอด ห้องนี้นะคะ ถ้ามี เอ่อ ตัวไข่อันเนี้ย มันสามารถช่วยให้ประตูมันเปิดได้ยากขึ้น ใช่ เราเคยเล่นแล้วห้องเนี้ย แต่ไอ้น้องหมาที่แบบนั่นน่ะ มันหายากจัง อ๋อ นี่มีตู้เย็นด้วย หรือว่าด่านนี้จะไม่มีน้องหมาเหรอ จะไม่มีได้ไงกัน ต้องมีสิ เหมือนฉันไม่บีหนึ่ง ฉันก็คิดแบบนายบีสอง <laughs> ฉันคิดแบบนายนะ มันไม่มีจริงๆอะ เมื่อกี้หาแล้วแบบโบบิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะอยู่รอดปลอดภัยไหมอะ ดูไม่น่ารอดนะ ดูเจเขามาแบบดีแบบดีจริงๆ ไม่น่ารอดว่ะ เออ